สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูพิเศษ ในวันหยุดอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน นำเสนอเมนูข้าวหมูแดง ตัวเล็กก็อยากกินก็สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน พรก็หมักหมูไว้เมื่อคืน เช้านี้ก็มาทำการ อบมาทำ น้ำซุปแล้วก็ทำ น้ำราดน้ำหมูแดงอะค่ะ เสร็จเรียบร้อยตอนนี้พร้อมทานแล้วนะคะ ทำเองแบบจุกๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องห่วง ทำเองกินเองไปซื้อเขาอะน้ำซุปเดี๋ยวนี้เขาให้น้อยมาก แล้วก็มันไม่ ไม่รู้สิ ไม่ถูกใจไม่สะใจ ทำเองแบบเนี้ยจุกๆไปเลยค่ะ จะเอาหมูเท่าไร จะเอาผักเท่าไร ใส่ไข่เท่าไร เราสามารถที่จะ <coughs> ก็เรียกอะไร บังคับได้เนาะ โดยเฉพาะน้ำราดพรติดใจตั้งแต่เล็กๆ ชอบข้าวหมูแดงชินกิจตีหาดใหญ่กินมาแต่เล็กแต่น้อย ก็แอบขโมยสูตรเข้ามา ของเขาน้ำน้ำหมูแดงจะเข้มข้นแบบสุดยอดอะ และเก็บได้นานด้วย ทำทีนึงเก็บไว้ได้ตั้งเจ็ดวันนะ ใช้น้ำหมักหมูแดงนี่แหละ มาเคี่ยว จนข้นเหนียวแล้วก็เก็บไว้ รสชาติก็จะหอมออกเค็มๆหวานๆนิดหน่อยพอปลาแล่มปลาแล่ม ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะ ส่วนใครที่จะชอบใส่ พริกน้ำส้มหรือจะกินกับกระทงกระเทียมกินกับ พริกขี้หนูกับไอ้นั่นแล้วแต่ ความชอบไม่เข้าใครออกใครเนาะ แต่พอนะไม่กินเอาแค่นี้แหละ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว สวยงามพระรามแปดถูกอกถูกใจ ทำทุกครั้งก็อื้อหือ แต่ว่ามันขั้นตอนมันยุ่งยากเนาะ ช้าเสียเวลาก็เลยไม่ค่อยทำบ่อยๆ ทำเฉพาะเวลาพิเศษจริงๆ ถ้าไว้ไม่งั้นก็ไม่ทำ มันสิ้นเปลือง มันช้ายุ่งยากในการทำ แต่ถ้าโอกาสพิเศษแบบเนี้ย ก็ได้อยู่ เห็นไหม หมูเราอบจนสุก แห้ง ไม่ มันไม่ ยังไงอะ ไม่ต้องแฉะแฉะอยู่อะ น้ำราดเราก็เคี่ยวพอดี คือถ้าเราทำเองอะ เราต้องการแบบไหนใช่ไหม เราทำได้ตามที่ใจเราต้องการ เราไปซื้อเขากินจะไปจู้จี้จุกจิกก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทำเองกินเองดีกว่า ชอบแบบไหน อย่างน้ำซุปก็เหมือนกัน เราจะ ใช้เป็นซี่โครงก็ได้ ใช้เป็น อ่า กระดูกหมูก็ได้ หรือจะใช้เป็นซี่โครงไก่ของพรวันเนี้ย ใช้ซี่โครงไก่หนึ่งโครง ต้มได้หม้อหนึ่งพอดี กินได้ทั้งวันรับรอง อย่าว่าแต่สามคนเลย ห้าคนยังกินไม่หมดเลยอะ หมูเป็นกิโลคิโลกินสามคน ไข่อีกคนละฟองคนละฟอง โอเค มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ ใครยังไม่มีเมนูคิดเมนูไม่ออกเที่ยงนี้ มาเด้อมาเด้อมากินด้วยกัน กินแล้วค่ะไม่พูดมาก เดี๋ยวมันจะน้ำซุปจะเย็นใช่เนาะเดี๋ยวจะไม่อร่อย มานะคะ ทานด้วยกัน วันนี้เราจะมาทำน้ำหมูแดงหรือว่าน้ำราดนั่นแหละค่ะ วันนี้ทำเมนูข้าวหมูแดงก็มา เตรียมเอาน้ำที่เราเหลือจากการ หมักหมูแดงอะค่ะ เอามาผสมกับน้ำซุปและเอามาเคี่ยว ให้ รสชาตินี่แล้วแต่เนาะ แต่ของพรเนี่ยจะเค็มนำหวานตามพอปลาแล่มปลาแล่ม ถ้ามันยังไม่เหนียวพอก็เติม แป้งอะค่ะ แป้งที่เราใช้ทำราดหน้านั่นแหละ เอามาผสมน้ำและใส่ลงไป เคี่ยว เอาความหนืดเอาตามความพอใจของเราเอาหนืดมากหนืดน้อยเอาแบบยังไง แล้วแต่เนาะ เนี่ยของพรก็ประมาณเนี้ยเป็นอันว่าโอเคใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะ หลังจากนี้จะไปทำน้ำซุปจริงๆพอนะทำน้ำซุปไว้ก่อนแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายน้ำเพิ่งมาถ่ายทีหลัง ทำไว้พอ พอสุกอะเพื่อจะเอาน้ำเข้ามา ผสม แป้งนี้พรใช้แป้งมันเนาะหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละละลายน้ำเอามาผสมเพื่อทำน้ำหมูแดงอันนี้ขั้นตอนการ ทำน้ำซุปเราก็ตั้งน้ำให้เดือดเนาะใส่หอมใส่กระเทียมใส่น้ำกระเทียมดองลงไปให้เดือดจริงๆก่อนถึงจะมาใส่ซี่โครงไก่ ต้มซี่โครงไก่จน สุกได้ที่ก็ มาใส่ผัก อันนี้จะเป็น หัวไชเท้าเนาะหัวไชเท้ามันเป็นยาเย็น กินแล้ว เราจะรู้สึกสดชื่น เพราะพรทำท่าจะเป็นหวัดด้วยอะไรด้วยก็เออ จัดเมนูนี้ <laughs>